สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสุดยอดรถขุดจากญี่ปุ่น ที่ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพ ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ Sumitomo Construction Machinery รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถขุดสีเขียวสุดเท่ที่กำลังเป็นกระแสในวงการเครื่องจักรก่อสร้างทั่วเอเชีย และแน่นอนว่าคลิปนี้เราจะพาไปดูทุกมุม ทุกฟังก์ชันและเหตุผลว่าทำไมมันถึงกลายเป็นหนึ่งในรถขุดที่หลายบริษัทในประเทศไทยให้ความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Sumitomo รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ทั้งหมด โครงสร้างถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยว ตัวถังสีเขียวเมทัลลิกแบบใหม่สะท้อนแสงสวยงามเมื่อโดนไฟในโชว์รูม ผิวโลหะดูเงางามระดับพรีเมียมเรียกได้ว่าถ้าใครได้เห็นในชีวิตจริงจะต้องรู้สึกถึงความหรูหราและพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเครื่องนี้แน่นอน จุดเด่นของ Sumitomo คือการใช้วัสดุเกรดสูงจากญี่ปุ่น ที่ทั้งเบาและทนทานต่อแรงกระแทกสูง เหมาะสำหรับการใช้งานในทุกสภาพพื้นที่ หากพูดถึงขุมพลังเครื่องยนต์ของรุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษยุโรปขั้นสูงสุด ให้กำลังที่แรงขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม เสียงเครื่องเดินเรียบและตอบสนองรวดเร็วทุกครั้งที่ขยับคันเร่ง อีกทั้งระบบไฮดรอลิกถูกปรับจูนใหม่ให้ทำงานได้อย่างแม่นยำและนุ่มนวลกว่าเดิมมาก ไม่ว่าจะเป็นการขุดดันหรือยกวัสดุหนักๆก็ทำได้อย่างมั่นคงและต่อเนื่องโดยไม่มีอาการสะดุด ด้านในห้องคนขับ Sumitomo สองพันยี่สิบหก ใส่ใจทุกรายละเอียดเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ผู้ขับไม่เมื่อยล้าแม้ต้องทำงานนานหลายชั่วโมง หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ มองเห็นชัดแม้อยู่กลางแจ้ง และสามารถควบคุมระบบหลักของเครื่องได้จากหน้าจอเดียว เช่นระบบปรับแรงดันน้ำมันระบบเช็คสถานะเครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยตัวคันโยกควบคุมก็มีความลื่นและแม่นยำมาก ใช้งานง่ายแม้สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้น จุดเด่นอีกอย่างของรุ่นนี้คือระบบประหยัดพลังงานอัจฉริยะ ที่จะปรับรอบเครื่องให้เหมาะสมกับน้ำหนักการทำงานแบบเรียลไทม์ทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า และยังมีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติเมื่อไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน เพื่อช่วยลดการสึกหรอและยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ไปในตัว ในเรื่องของความปลอดภัย Sumitomo สองพันยี่สิบหก จัดเต็มทั้งกล้องรอบคันมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศามีระบบเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวางใกล้ตัวเครื่อง และยังมีระบบบล็อกอัตโนมัติเมื่อผู้ขับลงจากห้องโดยสาร เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ วัสดุภายในห้องโดยสารถูกเลือกให้กันเสียงแอร์และการสั่นสะเทือนเป็นอย่างดี ทำให้ผู้ขับรู้สึกสบายและปลอดภัยในทุกสภาพงาน Sumitomo รุ่นนี้ไม่ได้เน้นแค่ความแรงแต่ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนอีกด้วย เครื่องยนต์ใหม่ปล่อยควันน้อยลง และใช้เทคโนโลยีลดเสียงรบกวนที่ช่วยให้การทำงานในพื้นที่ชุมชนไม่รบกวนคนรอบข้าง ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของเครื่องจักรก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในส่วนของระบบบำรุงรักษา Sumitomo 2026 ก็ออกแบบมาให้ตรวจเช็คง่ายจุดกรองน้ำมันจุดเติมน้ำและจุดเช็คระบบต่างๆ ถูกจัดเรียงให้อยู่ในตำแหน่งที่เข้าถึงได้รวดเร็ว ทำให้ทีมช่างสามารถทำงานได้ไวและปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนอัจฉริยะเมื่อถึงรอบการบำรุงรักษา ช่วยให้เจ้าของเครื่องไม่พลาดการดูแลที่สำคัญ ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงในประเทศไทย รถขุดรุ่นนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับงานในไซต์ก่อสร้างขนาดใหญ่ งานเหมืองหรือโครงการภาครัฐต่างๆ ด้วยพลังยกที่เหนือชั้นและการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมบนพื้นขรุขระทำให้สามารถทำงานได้ทั้งในพื้นที่เปียกและแห้งอย่างมั่นใจ การหมุนรอบตัวของตัวถังรวดเร็วและสมดุล ไม่เปลืองแรงและประหยัดเวลาในทุกขั้นตอน เมื่อพูดถึงราคาจำหน่ายแม้จะอยู่ในกลุ่มพรีเมียมแต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะและคุณภาพที่ได้ ถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเพราะ Sumitomo เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและค่าบำรุงรักษาต่ำในระยะยาว ผู้ประกอบการจำนวนมากในไทยเลือกใช้เพราะมั่นใจได้ว่าซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาวหลายปีโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย สรุปแล้ว Sumitomo Construction Machinery รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือรถขุดที่รวมความแข็งแกร่งเทคโนโลยี ความประหยัดและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวเหมาะกับทุกงานก่อสร้างที่ต้องการความแม่นยำและความเร็วในระดับมืออาชีพ สีเขียวที่โดดเด่นทำให้มันดูแตกต่างและทรงพลังในเวลาเดียวกัน ถ้าใครกำลังมองหารถขุดที่เชื่อถือได้และมีมาตรฐานระดับโลก Sumitomo รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวเครื่องจักรและยานยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ